เฮีย เฮียดาเวีย หยุดมายี่สิบโล ใช่ไหม ใช่เฮ้ยเดี๋ยวยี่สิบโลเฮีย ยี่สิบโลสัตว์ยี่สิบโล เฮ้ยเฮียยี่สิบโล โอ้โห เฮียยี่สิบโลสัตว์ นาเวียกูไม่คิดจะออก กูคิดกูพูดเล่นๆว่าไม่ออกเฮีย ยี่สิบโล สัตว์ใครจะไปคิด เอาม่วงมาให้กู เฮีย กูนึกว่าจะหลุดแล้วแม่งออกจริง เอามาให้กูจริงอีกนะเฮีย นาเวียสัตว์ โอ้โหกู ไปขอสุ่มก่อน ไหนก็มาแล้วเปิดคลิปมาแล้ว โอ้ยเฮีย โอ้ย กูเมามันเลยมึง ยี่สิบโลสัตว์ นี่ ปีใหม่เฮียของขวัญปีใหม่กูหรือเปล่าเนี่ย
The Spina's on the case.
โอ้ยของขวัญปีใหม่กูปะเนี่ย เฮีย
Hey there!
เฮียโอ้ย กูไม่มีอะไรมากหรอกเปิดคลิปมาเฉยๆน่ะ <laughs> เฮียไม่ได้เฉย